Premium Beat dot com.
อย่าให้ได้พูด
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ อย่าให้ได้พูด
ใน อี พี นี้นะคะ พบกับหนูดีเนย
จิ๊บจอยค่ะ
วันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดนัดจตุจักรค่ะ แหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ที่หลายคนต้องรู้จักเป็นอย่างที่แน่นอนนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน เค เค Flower นั่นเองค่ะ เปิดตัวอย่างแบบสีสันสดใสเลย
เรียกได้ว่าอลังการหรูหรา
อ่าที่เราพาทุกคนมาในวันนี้ก็เพื่อมาไขข้อสงสัย
ค่ะ
ยังไงนะ
ทฤษฎีหรือพฤติกรรมที่คุณผู้ชมหรือคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนี่ยเวลามาช้อปปิ้งเสื้อผ้าเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมที่แปลกๆโดยการนำกางเกงยีนมา
อย่างเช่น
ไง
ทาบที่คออย่างนี้เพื่อดูขนาดไซส์ว่าใส่ได้หรือไม่ได้อ่าทฤษฎีนี้หรือจะจริงหรือเท็จเพียงใดเดี๋ยวเราต้องไป
หรือไม่
พิสูจน์
พิสูจน์กันและวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยพร้อมบอกทริคเล็กๆน้อยๆกับทฤษฎีการวัดอีกหลายๆอย่างค่ะ
ว้าวซึ่งนะคะซึ่ง
ทำไมแม่หมายถึงซึ้งอะเหรอ
ไปไปหยิบซึ่งมา
ไม่อันนั้นเขาเรียกซึ้งอันนั้นเขาหม้อข้าว
ไม่ไม่อ๋ออ๋อ ซึ่ง
งงไปกันใหญ่
ซึ่งดาวินชีเขาบอกว่าเขาอ่ะได้ถอดรหัสร่างกายอันมหัศจรรย์ของเราเนี่ยออกมาเป็นตัวเลขแม่เจ้าถอดออกมายังไงก็ไม่รู้เป็นตัวเลข
ว้าว
เป็นตัวเลข
เออ
หมายถึงว่าเป็นเลขแปดอย่างนี้
ด้วยความ
อันนี้อันนี้เลขแปดป่าวะ
อะไร ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แปดตัวหรือเปล่า
เฮ้ย แม่อย่ากลัวนะ
แม่ ซึ่งเขาถอดออกมาแล้วปรากฏว่ามันมหัศจรรย์มากซึ่งมันแบบว่ามันแบบว่า สัมพันธ์กัน
สัมพันธ์กันมันสัดส่วนมันเป๊ะไปหมด
เออ มันเป๊ะกันไปหมดเลยงงใช่ไหมล่ะว่ามันเป๊ะกันได้ยังไงเออเราต้องไปข้อแรกกันแล้วแล้วปะ
อ่างงอยู่ ป่ะ
ข้อหนึ่งก็คืออลังการมากเขาบอกว่า
อะยังไง รู้ซะแล้วยังไง
เขาบอกว่าจากสุดมือนึงเนี่ยจนถึงอีกมือนึงเนี่ยจะทำขนาดตอนสูง
โอ้โห
เราเว้ยมันจะเป็นแบบว่าอย่างนี้
อ๋ออ๋อ
หรือจะอย่างนี้หรือจะ
อ๋อ
up and down
อ่ะไป
up
ไปกันใหญ่
and down
ไป
ไปกันใหญ่
ไม่ใช่
แล้ว
พอก่อน
โอเคเ
เขาบอกว่าจากฝั่งมือสุดมือนี้นะคะจนถึงมือนี้
อ่า อ่า
อ่า
เนี่ยจะเท่ากับความส่วนสูงของเรา ซึ่งเราจะลองวัดให้ทุกคนดูกัน
แจมจะได้อ่ะคุณติมช่วยหน่อยค่ะฮึบ
โอ้โอ้
วัด
ไหนดูซิ
ตาย
โอ้ตายแล้ว
เท่าไหร่เท่า
สุดละ
ร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ
ไหร่
ร้อยห้าสิบเอ็ด
ร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ
ร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ
อ่ะ
เอายังไงดีคะแม่เอาจะฟังไงดีคะ
เอามาฝั่งนี้ค่ะ
เป็นคนตัวเล็กปุกปิกพกพาง่ายนะคะ
อ่ะ ร้อยห้าสิบเอ็ดเอาแม่หกร้อยห้าสิบ
ว่าไปหมดแล้วค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ต้องฝั่งนู้นดิ
อ๋อ เอาฝั่งนี้
ผิดมันเป็นมุก
อาโมค่ะค่ะอ่าเหยียบค่ะ
อันไหนวะอ่าเหยียบค่ะ
เหยียบไม่เห็นโดนเลยค่ะ
ไม่โดนเลยค่ะ
เอาไม่โดนละ
ไม่โดนเลยค่ะ
อ่า
ร้อยห้าสิบเอ็ดไหมคะแม่
ดูสิคะฝั่งนู้นเท่าไหร่คะ
พอดีค่ะแม่ พอดีอย่างน่าเหลือเชื่อ
บราโว
โอ้โหเป็นไปได้ยัง
มาก
โห
ไงเนี่ย
เราเป็นคนตัวเล็กน่ารัก
เขาเรียกว่า
มหัศจรรย์มากแม
แคระแหละ
่
เอ้ย
แคระ
บูลลี่ค่ะ
เป็นคนแคระแคระ
หมายถึงหิวลูกชิ้นแคระหรือเปล่า
อ่า
หมายถึงขนมแคระขนมโคกเออก็ว่าไ
ขนมครก ไม่รู้เรื่อง
นะ
ป
อ่าและในข้อสองเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านรองเท้ากันเลยค่ะ
ไปเลย
เราก็ตัดกันมาข้อที่สองนะคะเขาบอกกันว่าจากข้อพับมือเนี่ยไปสู่ ขอบปลายข้อมืออ่าจะเท่ากับ
ทำไมคะ
ไซส์รองเท้าของเราจะเท่ากับขนาดใจเย็นก่อนนะอยากจะลองขึ้นมา
ไหนลอง
อ่าอย่างปกติเองหนูดีใส่ไซส์สามสิบแปดนะคะเราก็จะมาลองกันให้ทุกคนอ่ะลองสาธิตชูมือขึ้นมาค่ะ
แล้วก็
ชูมือขึ้นมาหมุนหมุนอ่า
หมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไว้มา
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
พอแล้วใช่ ชูมือขึ้นมาแล้วจำไว้นะนี่นะคะจาก ข้อพับมือนะคะสู่เอ่อข้อศอกเอ่อข้อศอก
ไม่
ข้อแขนข้อแขนแม
ไม่ใช่ข้อแขนข้อแขน่นะคะอ่ะดูจะลองดูไซส์สามแปดตรงนี้
อ่าคู่นี้เป็นไงปัวปัง
แปด
คู่นี้ปัวปังมาก
ดูซิว่ามันจะได้ไหม
เขาเรียกว่ารุ่นรุ่นฮิตติดเทรนด์
ใช่
โชว์ค่ะชูชูมือ
อ่ะ อ่าลองค่ะ
อ่า
ลองวัด
นี่เป็นไง
พอดีเป๊ะเลยนะ
ปัวปัง เลยดูหันข้างดู
เป็นไปได้อีกแล้ว
อันนั้นแน่เห็นไหม
อ่า
ดาวินชีเขาเก่งจริงๆ
ไอ้ที่นี่เป็นใครนะ
นักวิทยาศาสตร์
อ่ะ
ดาวินชี
อ๋อก็นึกว่าแบบเป็นญาติเราหรือเปล่าเอ๊ะหรือยังไงอ่า
เอ๊ะหรือนักนักคณิตวะ อ่าใครรู้บอกด้วยนะคะว่าดาวินชีเป็นใคร
จริงเดี๋ยวเราไปข้อที่สามไปที่ไหน
ข้อที่สามก็คือว่า
ข้อที่สาม
เราจะไปเกี่ยวกับร้าน accessory เครื่องประดับ
อ่าก็เดี๋ยว
เป็นผู้หญิงมันก็ต้องมีเครื่องประดับอย่างนี
จะวัดยังไงเดี๋ยวไปดูหน้าร้านเครื่องประดับดีกว่
้
ค่ะเดี๋ยวหายตัวไปว้าว
า ซึ่งทฤษฎีที่สามของเรานะคะมีอยู่ว่า
ว่า
ทุกคนยกนิ้วโป้งขึ้นมาค่ะ
ไหนหมายถึงนิ้วโป้งมือเหรอ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเออ
เยี่ยมจริง
เขาบอกว่าวัดหัวนิ้วโป้งสองรอบ
ทำไมคะ
คูณไปเท่ากับ หนึ่งข้อมือ
ว้าว
อ่ามันแบบว่าดูแปลกๆเนาะเดี๋ยวเรามาวัดให้ดูกันดีกว่านี่นะคะ นี่คือข้อมือสายข้อมือนะคะ เดี๋ยวเราจะวัด ไม่วัดมือหรือตัว เอาวัด
มาวัดได้ปะล่ะ
นี่ นี่ดูซูมดูนี่นะ นี่นะเท่านี้ อ่า แล้วก็คูณสองไป อ่า เท่านี้ อ่าไหนดูสิข้อมือ เว้ย
ปัง
เป็นไง เป็นไงดู เท่านี้พอดีเป๊ะดูดิ ไม่โกงด้วยนะดูพลิกให้ดูเขาดูพลิกให้เขาดูอ๋อพอดีพอดีเป๊ะเลย
พอดี
ใช่
ก็คือพอดีสุดๆต่อไปทฤษฎีที่สามไปแล้วใช่ไหมทฤษฎีที่สี่
พอดีมาก
แต่
อ่า
เขาบอกว่าเมื่อกี้คือข้อมืออันนี้เขาบอกว่า
ว่า อ่าข้อมือไปแล้ว
สองข้อมือเนี่ยสองข้อมือเนี่ยเท่ากับขนาดหนึ่งคอของเรา
อ่ะ อ่ามันเป็นยังไง
แม่ เออ ลอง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 หน่อยมาสิแม่อ่ะ อันนี้ อันนี้
อ่าแป๊ะเขาดู
อันนี้
นี่หอยตัวนี้นะคะเขาหอย
เท่าไหร่วะ
หอยไหนอ่ะตั้งหลายหอย
หอยเอาไม่ใช่
นี่
เนี่ย
เท่านี้
อ่า
ซึ่งเอาออกมา
คูณสอง
มันก็คือพอดีกันเลยเห็นปะ
คูณสอง
เห็นปะคูณสองมันพอดีกันเลย
เป็นคนคอใหญ่อยู่นะ
โอ๊ยคออะไรคะ
เออ
คอใหญ่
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 ซึ่งเราก็จะมาลองกันว่ามันจะพอดีจริงไหมถอดอีกรอบค่ะ
พวกนั้นก็แบบ อ่าถอดมอบมงแหละ
มองมงแม่ติดติดกิฟ
อ่า แม่แม่ติด
อลังไปหมด
มันอ c เซสซอรี่เยอะเนาะเป็นผู้หญิงอ่ะ
เอามอบรางวัลค่ะ อ่าเอาผมออกค่ะแม่
อ่า อ่า
อันนี้ซัมซุงซาร่ามานะ
อ่า
อ่า อ่ายังไง
ยัง อ่ายังไงสิ
อ่าหันหลังให้หลังหันหันหลังหันหลังอะไรเอ่ยคือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลย
พอดีคอไหมคะอ่าหันหลัง
ดูนะคะ
แน่นนะคะ
เป็นยังไงพอดีเป๊ะมากเวอร์
ใช้ได้อีกแล้วค่ะทุกคนทฤษฎีแบบเป๊ะไม่มีอะไรไม่ขาดไม่เกินก็คือพอดีเป๊ะเลยนะคะ
ใส่ได้ โอเคงั้นเราไปกันดีกว่า
เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขา
เฮ้ยยังยัง ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็น
งั้นเดี๋ยวเราไปดูทฤษฎีที่
ห้า
ห้าที่ร้านถัดไปค่ะ
ไป
และเราก็มาถึงทฤษฎีที่ห้ากันแล้วค่ะนั่นก็คือทฤษฎีวัด คอใช่ย้ำ
อ๋อ วัดคอแหละคอ
วัด คอนะคะ
โอ้ตาย
อ่า มันทำยังไงก็คือปกติเราเนี่ยจะมาซื้อกางเกงยีนมันก็ค่อนข้างที่จะแบบลองลำบากสายวัดก็ไม่ได้พกอย่างนี้เราก็เลยมีทฤษฎีวัดคอโดยการนำเอากางเกงยีนเนี่ยมาทาบที่คอค่ะเพื่อจะดูว่าเราใส่ได้หรือเปล่านะคะถ้ามันพอดีคอ
อ่าฮะ มันทำไม
อ่ามันก็จะใส่ได้แต่ถ้าเกิดมันไม่พอดีคอ
ได้ คอ
มันก็ ใส่ไม่ได้นั่นเองค่ะงั้นเรามาลองดูซิลองเอามา example ตัวหนึ่ง
อ่ายังไง ยังไง
ยังไงยังไง
อ่า ตัวนี้อ่ะ
ไหนดูไหนดูอ่ะ
อย่างเนยก็จะใส่ไซส์ M นะคะอ่าแล้วที่เราหยิบมาไซส์อะไรยังไม่บอกดีกว่า
เล็กหน่อย ไม่บอกไม่บอก
เดี๋ยววัดคอนะคะ
คอ โอ้ยหันหลังหันหลังค่ะหันหลังหันหลัง
อ่ะวัดไม่ได้
โอ้โห
นี่นะคะ
ไม่ถึงไม่ถึงใส่ไม่ได
ใส่ไม่ได้ อ่าใส่ไม่ได้ตัวนี้ใส่ไม่ได้แน่ๆ
้ ไม่ได้แน่ๆเลยอันนี้ไซส์อะไรเดี๋ยวเรามาลองดูค่ะ มันคือไซส์ S ค่ะใส่ไม่ได้ถือว่าผิด
S ค่ะ
อ่ะไหนลอง
อ่ะ ไหนลองใหม่เอาตัวข้างหน้าก็ได้อ่ะ
อันนี้ เก็บค่ะเก็บ
อาเก็บอ่า
อ่ะเก็บมาเป็นพนักงานดูแลร้านค่ะ
อ่าลื้ออ่ะไอคนนี้ลื้อไอคนนู้นเก็บ
ทำงานกันเป็นทีม
อ่า
อ่า อันนี้ โอ๊ยชนพอดี น่าจะใส่ได้แน่นอนตัวนี้
อ่า
ลองดูซิลองดูซิไซส์อะไรดูซิ ไซส์อะไรดู
M ค่ะ
ไซส์ M ตรงกับไซส์มาตรฐานของสโนเนยอยู่แล้วด้วย
อ่าใช่ปกติเป็นคนใส่ไซส์ M นะคะ
ไหนลองดูเก็บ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 
อ่า เออตัวนี้สวยนะ
เออตัวนี้กระโปรงเป็นกระโปรงดูซิว่าจะใส่ได้ไหมนะ
ว้าว ใส่กับเสื้อครอปเก๋ๆ
โอ้ยนี่เหลือเหลือ
อ๋ออันนี้หลวมจ้ะ
เหลือ
อ่าเหลือแบบปลูกข้าวได้เลยเนี่ยปลูกข้าวได้สามแปลงเลยดูซิ
เออ เออดูซิตัวนี้ไซส์อะไร
ไซส์อะไรไซส์ L อ่า L ใหญ
L เห็นไหมใส่ไม่ได่
แล้วมันก็จะมี
้
เอ็กซ์ แอล ที่ใหญ่กว่า L ด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็จะมีเอ็กซ์
ใส่ไป
เอ็กซ์ แอล ที่ใหญ่กว่า เอ็กซ์ แอล อีกทีหนึ่งด้วยค่ะแล้วที่
เอ อ เอ็กซ์ แอล ที่ใหญ่กว่า L อ่า
เอาอีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้โหนี่ก็เหลือเหมือนกัน
อ๋อนี่เหลือเยอะด้วย
อันนี้ยิ่งกว่าปูข้าวเมื่อกี้อีก
อันนี้คือปลูกบ้านได้เลย
เออ
ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงได้เลย
อ่าอันนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะเป็น เอ็กซ์ แอ
L ที่ใหญ่กว่า
ล L
L นี่เนาะเราชอบอะไรแบบนี้
สรุปแล้วก็คือตรงตามทฤษฎีอีกแล้วนะคะ
ใช่แบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามาซื้อที่เนี่ยบางทีแบบว่าไซส์ M มันก็ไม่ได้ตรงมาตรฐานของไซส์ M เนาะบางทีใส่ไซส์
อ๋อ
M แต่อุ๊ยไปหลอกดาวเป็นแบบว่าใส่ไม่ได้แค่แบบดึงสะโพกก็ไม่ได้แล้ว
ใช่ เออ
ใช่
ก็แล้วแบบว่าใส่วัดอะไรไม่มีบางทีแบบลองไม่มีผ้าถุงไม่มีอะไรมา
บางร้านเขาก็ไม่ได้สะดวกให้เราลองอย่างแบบพวกร้านของมือหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ แล้วก็ลอง
มันก็ลองไม่ได้
ลองเทียบอีกสักหนึ่งนิ้วดูอ่าอีกหนึ่งไซส์ดูเพื่อความแบบปังจะได้ไม่ต้องแบบกลับมาเปลี่ยนอีกอ่าอย่างน้อยก็ยังไปแก้ทรงได้แต่ว่าถ้าใส่ไม่ได้ก็คือแก้อะไรไม่ได้แล้วนะ
อ่า เออ
จริง
ทิ้งอย่างเดียว
แก้ที่ตัวมึงอะค่ะจบ
ลดความอ้วนเอาค่ะ
ลดน้ำหนัก
ใช่ค่ะลดน้ำหนักอย่างเดียว
เออซื้อวันนี้ได้ใส่ปีหน้า
อะไรอย่างนั้น
ก็ลองดูค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไป insert ดูว่าใส่ออกมาแล้วที่มันเป็นไซส์ M เนี่ยมันจะเป็นยังไง
จะเป๊ะปังหรือเปล่าอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทฤษฎีที่หกค่ะ แล้วก็ข้อหกนะคะ ข้อหกของเราข้อสุดท้ายเขามีทฤษฎีที่ว่า
ว่ายังไง อ่ะ
ว่า
ถ้าตีนผม
ตีนผมหมายถึงว่าตีนส้นตีน
ตีนไม่ใช่ ตีนผมตรงนี้จดปะจดตรงคิ้ว และตรงคิ้วจดปลายจมูก และตรงปลายจมูกจดคาง ถ้าเกิดว่าใครวัดแล้วมันพอดีเจ๊เนี่ยแสดงว่าคนนั้นอะรูปหน้าสวยอย่างนี้ อย่างนี้เลย สวยอย่างนี้
สวยยัง
อันนี้เรียกสวยแล้วใช่อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองวัดให้ดูถอดเฟซชิลค่ะ
สวยแล้วป้าแม่ อ้าว
เอามึงไม่ถอดของมึงหรอไม่ถอดอ่ะทำทำตามทำตาม นี่ดูนะ ตรงนี้ถึงตรงนี้เห็นไหม
อ่ะ
แล้วก็วัดอย่างนี้ เออเท่าอยู่นะเท่าอยู่เท่าอยู่
หลอกลวงประชาชนอีกแล้ว
นิ้วมึงว่าหรือเปล่า
เท่าอยู่ ไปเรื่อยๆเท่าอยู่แล้วก็ตรงนี้ คางยาวไปนิดนึงคางยาวต้องไปตัดคางแล้วเนี่ย
ทางออก
วัดอย่างนี้แล้วก็รู้เลยว่าเราต้องสั่งทำศัลยกรรมอะไรเออ
อ่ะอันนี้ก็คือต้องทำศัลยกรรมค่ะ
คางแหละต้องไปตัดคาง
แต่ว่าถ้าเป็นกูนี่ก็คือทำทั้งหน้าค่ะ
ค่ะอยาก
ต้องต้องไปจัดการตีก่อนนะคะทุกคนก่อนที่จะทำศัลยกรรมใดๆก็ตาม
ค่ะและนี่ก็คือหกทฤษฎีการวัดแบบธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องพึ่งสายวัดนะคะทุกคนซึ่งถ้าผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปดูแล้วแบบลองปั๊วฟังแล้วมันเป็นยังไงมันจริงหรือไม่จริงยังไงก็เอามาบอกเราใต้ช่องคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็แล้วก็แล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันกับพวกเราได้ใหม่ใน อี พี หน้าๆนะคะกับพวกเรา อย่าให้ได้พูด
อย่าให้ได้พูด
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ